แล้วทีนี้คือประเด็นคือว่าแบบเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เนาะกับกับ character เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันก็ ก็มีความลับของมันอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้แต่ว่าหลายๆคนที่เข้าไปชมแล้วก็มารีวิวกันต่างๆนานาว่าแบบ อ่าวันนี้พูดได้แล้วล่ะก็ว่าแบบเป็นคนชั่วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คนดี
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบว่าขอบคุณมากที่ที่ชื่นชอบครับขอบคุณมากที่ พาพุ่งทะยานมาสู่ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตล่าสุดแต่ว่า
แปดสิบ จะแปดสิบอ่ะเหรอ
ว้าว
กำลังจะแปดสิบ
กำลังจะแปดสิบแล้วขอบคุณมากครับไปให้ถึงร้อย สองร้อย สามร้อยได้เลยนะครับผม ฝากสนับสนุนหนังไทยภาพยนตร์ไทยที่มาจากฝีมือของคนอีสานนะครับแล้วก็ฝีมือของพี่โจ บอสโจหมอลำของเรานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ มีพี่ใหม่ภวัตเป็นผู้กำกับทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ที่เล็งเห็นว่าตรงนี้มันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ
อ่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เอา
ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เรียกว่าเอาความแบบอีสานความวัฒนธรรมของหมอลำมาใส่เยอะมาก
ใช่ครับ ครับคือคือคายอ้อเนี่ยนำสิ่งหนึ่งที่ ที่เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ culture ของคนอีสานครับ culture ของภาคของงานศาสตร์ศิลป์ดนตรีของหมอลำอะไรเงี้ยครับนำมาเล่าในอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองใหม่ๆนั่นก็คือมุมมองของการที่มันเป็น เรื่องซีเรียสขึ้นอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนมันจะค่อนข้างเป็นแบบว่าตลกเป็นแบบโจ๊ะฮาฮาอะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้มันถูกนำมาเล่าในรูปแบบนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความสนใจได้ได้ให้ได้รู้จักคำว่าหมอลำแล้วก็อีสานได้อีกมุมมองหนึ่งมากๆเลยครับ
อืมอย่างหนังเจ็ดสิบล้านแล้วละครเราก็จะแตะเลขเจ็ดแล้วด้วย
จริง
ครับโอ้ย
อืม
ชื่นใจเนาะ
ครับผม ก็คง
ปังขนาดนั้น
น่าจะเห็นหน้าผมว่ามันมีความสุขขนาดไหนแล้ว
อ่าฮะ
ชื่นใจครับคือจริงๆแล้วเอ่อมันก็คือก่อนหน้านี้ครับอย่างอย่างตัวผมเองอ่ะ แฟนๆหลายๆคนก็ถามว่าแบบถึงขั้นมีถามว่าแบบไม่เล่นละครแล้วเหรออะไรเงี้ย <laughs> หายไปไหน
มันตกใจมากกับคำถามนี้ทั้งที่เราก็มีผลงานอย่างต่อเนื่อง
จริงๆผมแบบยิ้มในใจครับว่าเดี๋ยวผมมีผลงานดีๆมาให้ดูสอง สองผลงานแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราใช้เวลาการถ่ายนานมากอย่างผาแดงนางไอ่นะครับ ใช้ใช้เวลาการถ่ายทำนานมากแล้วและเป็นงานที่หนักมากอะไรเงี้ยแล้ว คุ้มค่าหายเหนื่อยมากๆครับที่ที่ผลงานออกมาทุกๆคนตั้งใจแล้วแบบ ทุกคนติดตามแล้วก็กระแสดีมากๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากนะครับผมจะบอกว่านี่แค่นิดเดียวเองนะครับเหลืออีกเยอะเลยที่ ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดครับ
อย่างรู้สึกไงพอคนถามว่าหายไปไหนมาไม่ไม่อยู่วงการลาออกไปแล้วเรารู้
มันอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานมันยังไม่มันไม่ได้แบบ on air ครับแต่ว่าจริงๆเราก็ยังอยู่ครับอยู่ในวงการนี่แหละครับ ยังทำงานยัง
แสดงว่าเราก็ยังทำงาน
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ออกสื่อครับเป็นงานแบบว่าไม่ใช่กระแสหลักไปร้องเพลงไปอ่าถ่ายงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานามีครับแต่มันมันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักเฉยๆครับก็เลย
อืม
ก็เลยอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับพี่ๆสื่อของเราทุกคนเพราะว่าเพราะว่าสื่อของพี่ๆอ่ะนำพาให้นำพาให้ แฟนๆที่บ้านนำพาให้คนที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นเขาได้รู้อัปเดตครับ
อืมอืม
เราไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตครับ
แสดงว่าตูมตามรู้สึกว่าสิบผลงานสองเรื่องที่มันถ่ายทำแล้ว on air ตอนเนี้ย
ครับ
มันต้องมาแน่
ก็มานะครับ ผมว่ามันมันมาไกลด้วยฮะ <laughs> มันมาไกลกว่าที่คิด จริงๆแล้วมัน เอ่อประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ที่ดีครับ ที่ดีมากๆ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อผมก็รู้สึกว่า มัน เราเองอ่ะในขณะในขณะที่เราทำงานเรารู้ว่างานเนี้ย มันคาดหวังได้ด้วยด้วยเนื้อหาของการทำงานอยู่แล้วครับ เรารู้ว่ามันดีจริงๆอะครับ เรารู้สึกเรารู้สึกได้ในการทำงานมันมีทั้งความสุขมีทั้งความตั้งใจและยากลำบากอะไรเงี้ยเราเลยรู้ว่า มันคู่ควรนะครับ มันคู่ควรที่วันหนึ่งถ้าคนได้ดูแล้วคนจะรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกดีใจไหมแม้จะเป็นละครเย็นพระเอกเย็นแต่ว่าเรตติ้งก็คือ
ครับ
พุ่งสุด
ก็ดีใจมากๆครับ <laughs> ดีใจแบบดีใจแบบว่าจริงๆก็เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันได้นะครับ แบบว่าอยากให้แบบอยากให้ไปแตะถึงเลขสองตัวได้ก็ดี
ตอนนี้กี่ตอนแล้วนะ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ สิบสาม สิบสี่ครับวันวันนี้วันนี้
มันมีทั้งหมดกี่
สิบสี่ ครับม
มันมีทั้งหมดกี่ตอีน
เกือบจะ สี่สิบ เลยครับ
เพราะเขาบอกว่าใครเล่นละครเย็นเป็นพระเอกละครเย็นก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวย
อู้ฟู่
โอ้โห จริงๆแล้วก็ อาจจะรวยความสุขก็ได้ครับอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเรื่องร่ำรวยเรื่องร่ำร่ำรวยนะ
อ่า
เรื่องร่ำรวยเนี่ยต้องอาศัยทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ กับจ้างงานได้นะครับ ผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งนักร้องนะครับ คือเป็นนักร้องอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมกลับมาทำวงแล้วนะครับ จ้างไปเล่นได้นะครับผม
อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอะครับในการจับไมค์แบบ
สิบสิบห้า ปีครับ สิบห้า ปีผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการเพลงเลยครับ และตอนนี้ก็กลับมากลับมาอยู่ใน position เดิม ใช่ครับ ตั้งแต่ออกอัลบั้มไป วงวงใหม่ครับ
มีชื่อไหม
ชื่อวงเหรอครับ เดี๋ยวถามสมาชิกวงก่อนครับ ยังยังไม่ได้ตั้งครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกลับมาจับไมค์แบบ
มันมันเป็นเหมือนเดิมมั้ยเพราะเราเป็นแชมป์นะ
มันไม่เหมือนเดิมครับ โลกดนตรี โลกดนตรีมันไปไกลมากแล้วครับ
เออ
คือจริงๆ วันนี้ไม่ได้กลับมาในฐานะนักร้องอย่างเดียว แต่ว่ากลับมาในฐานะคนที่เข้ามาสู่วงการดนตรีครับ แล้วก็ทำเพลง เราทำทุกอย่างในในทุกระบบที่ที่วงดนตรีจะต้องทำอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบเป็น challenge ใหม่ แต่ว่าพร้อมรับงานครับ
เออขายของเลยจ้างวงตูมตามแล้วจะได้ดูอะไรบ้าง
ครับ ได้ดูซิกแพคครับอุ้ย
เออ
แสดงว่าเหมือนที่ตูมตาแสดงว่าที่เหมือนที่น้ำตาลงใช่ไหม
คืนกำไร
โอ้โห ใช่ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจ้างจ้างแบบเพิ่มราคาหน่อยอาจจะได้จับครับ
โอ้
ครับผม
มันมีมันมันเป็นเหมือนในที่ในคลิปที่เขาลงใช่ไหมที่น้ำตาลง
ครับ มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดครับ
โอ้
ใช่ครับผม แต่ว่าคือผมก็อธิบายไม่ได้ว่าแบบคือน้ำน้ำตาลเขาก็ชอบแบบแอบถ่ายอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่เราตั้งแต่เราแต่ดูจากในคลิปเราก็เหมือนตั้งใจโชว์เขาถ่าย
ใช่ครับ ครับ พอดีว่าเห็นกล้องพอดีครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมถ่ายถ่ายคลิปนั้นเสร็จคือตะคริวกินแล้วฮะ
เอออาถามราคาแพงไหมคะแพงไหมคะ
ใช่ครับ อะไรนะครับ
หมายถึงราคาโชว์หรือราคาซิกแพค
ราคาโชว์
ราคาโชว์เหรอครับ ราคาโชว์จริง ๆ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านได้ครับ
เออ
อ่า Instagram วาย เอ็น พี เค นะครับ บนหัวก็มีแบบที่แบบว่าคุยงานติดต่องานเลยนะครับ
ขายเร็วเกินอย่างเมื่อกี้เราขายไปเรากดดัน
มีไลน์โอเอ ด้วยนะครับ
เรากดดันไหมว่าถ้าคนจะคาดหวังว่าจะต้องเห็นร่างทองบนเวทีบน stage
ครับผม เอ่อ สิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับ
โอ้ย
สิ่งที่คุณจะได้ไปเดี๋ยวผมขายเลยครับ สิ่งที่คุณจะได้ไปคุณได้ นักแสดงที่คุณเคยดูในภาพยนตร์ในละครที่ที่คุณชื่นชอบแน่นอนไปในฐานะนักแสดงด้วย แต่ไปในฐานะศิลปินร้องเพลงที่แบบเป็นศิลปินจริงๆนะครับร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็เล่นดนตรีจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ใช่ดาราไปร้องเพลงครับ
ก็คือเป็นดาราเป็นนักร้อง
ครับ
ไม่ใช่เป็นดาราแค่ร้องเพลงได้
ครับผมแล้วก็เอ่อเป็นอยากเป็นที่รักของทุกคนจ้างงานกันเยอะๆครับ
เมียไม่ห่วง
ครับผม ภรรยาภรรยา
ภรรยาค่ะภรรยาไม่ห่วงเหรอคะ
ภรรยาอ๋อภรรยาเป็นผู้จัดการวงครับครับผม
อ๋อ
ก็คือไปนั่งคุม
ครับผม
คิว ซี หน้าเวทีเลย
ใช่ ไม่หรอกวันนี้พูดเล่นคือเขาก็ช่วยดูความเรียบร้อยหลายๆเรื่องคือเราทำงานกันเป็นทีมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ในสิ่งที่โฟกัสคือกำลัง move มาสู่วงการดนตรีจริงๆครับผมก็หลายๆคนก็คงเห็นในในในหลายๆโพสต์ที่แบบโพสต์ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ตูมตามจริงๆมีคนมาถามแล้วด้วยความที่เราก็มีภรรยามีครอบครัวมีลูกแต่ว่าหุ่นเราก็ยังเป็นร่างทองเมื่อไหร่ที่ต้องโชว์เขาของ
ครับ ครับ ผม ผมอ่าจริงๆแล้วก็ ในในเป้าหมายในการทำดูแลรักษามาตรฐานตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีคนดูครับมีผมรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงครับเราเราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเราเป็นคนที่ให้ความสุขความบันเทิงครับ เราควรจะเราควรจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยครับเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีโอกาสเราก็จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเราให้ของดีเราก็น่าจะต้องได้ได้รับที่สิ่งที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยผมผมว่า ในการตั้งใจทำงานในอะไรทุกอย่างมันเป็นมาตรฐานที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นบุญสาธุ
ครับผมถ้าอยากจ้างจ้างจ้างนะอยากเห็นซิกแพคจ้างนะ
เอ
เอ้ย
อพี่ทางนู้นไม่รอแล้ว
อยากเห็นเลย ไม่ ตูมตามขอถามหน่อยสิที่แบบว่าฟิตหุ่นอะไร
ซูมด้วยเหรอ อะไรนะ
ที่ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะป่ะหรือว่างานอื่นๆด้วย
เพื่องานครับเพื่องานเพื่องานแล้วก็มันมีอ่าอันดับแรกเลยคือเพื่องานครับเพราะว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามที่ที่เราต้องรักษา character ของตัวละครในรูปแบบนั้นน่ะเราก็จะทำแบบนั้นแหละครับบางบางโปรเจกต์มันตีความมาแล้วมันมันไม่ผอมก็ต้องไม่ผอมครับ
อ่า
เราก็ก็ก็ยัง follow ทำสิ่งนั้นแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันได้ได้กำไรมาก็คือในชีวิตประจำวันเราก็ก็หุ่นดีก็ดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราลีนน้ำหนักคือลงหรือว่ายังไงครับตอนเนี้ย
ลงครับ ลงจากตอนแรก ลงไปสิบกว่าโลครับลงไปสิบกว่าโลครับใช่ในระยะเวลาสามเดือน
ตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมกับ ร่างทองอันนี้
ก็อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับ
เอ้ย
<laughs> ก็ก็รักษาไปครับคือคืออันเนี้ย ต้องต้องพูดตรงนี้เลยครับขอบคุณพี่เบส พี่เบสฟิตจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยคือผมได้ความรู้หลายๆอย่างในการดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
นี่คือสิ่งเป้าหมายที่ที่ที่เราได้มาอะไรเงี้ยครับ ครับ
น่าจะมีแล้วโอเคแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่เข้าวัดแล้วเหรอ
ครับฝั่งนี้ก่อนเนาะฝั่งนี้ก่อน